ขายออนไลน์ยังไงให้ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ พี่แอนมีเทคนิคเอามาฝากเนาะว่าวันนี้ขายออนไลน์ยังไงอะถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ จงเป็นคนที่อย่ามีข้ออ้างในการลงมือทำอ่าวันนี้นะไม่ว่าแม่ทีมเราจะบอกอะไร เราก็คือทำตามเลยอย่าเพิ่งมีข้ออ้าง อย่ามัวลังเล อย่ามัวสงสัยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาบอกสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาแนะนำคือสิ่งที่เขาผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วแปลว่า มัน work เพราะว่าเขาลองมาแล้วไงไม่งั้นวันนี้เขาไม่สามารถที่จะเข้ามายืนอยู่จุดของการเป็นแม่ทีม หรือว่าจุดของความประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าสงสัยในตัวแม่ทีม เขาบอกให้เราทำอะไรเราทำเลยนะคะ อย่ามีข้ออ้างในการลงมือทำถ้าเกิดเรามีข้ออ้างในการลงมือทำแน่นอนความสำเร็จก็จะมีข้ออ้างกับเราเหมือนกันเนาะอ่าส่วนข้อที่สองนะคะ วันนี้ก็คือ อย่ามักง่ายกับความสำเร็จนะคะ อ่าเวลาเราเข้ามาเนาะเราเคยได้ยินว่าเฮ้ยถ้าเกิดเนื้องานน่ะถ้าเกิดคิด wording หรือว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกอนุญาตนะคะให้ไป copy กับไอดอลของเราเข้ามาได้เลย บางคนทำงานไม่ละเอียดเอาบอกให้ copy ก็คือ copy เข้ามาทั้งหมดเลยแม้กระทั่งเบอร์โทรนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของการ copy คือเราเอาเขาอะมาเป็นแค่แนวทางเนาะไม่ใช่ไป copy wording ของเขามาทั้งหมดเอาเอาคำพูดของเขาอะมาเป็นแนวแนวทางเสร็จแล้วเราก็เอามาแปลงเอามาเกลานะคะ ให้มันเป็นตัวตนของเราแล้วเราค่อยโพสต์ออกไปแบบนี้จะดูดีกว่า แล้วก็ดูน่าดึงดูดมากกว่านะคะเออไม่ต้องไปก๊อปเข้ามาทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเอาเขาแค่เป็นแนวทาง เข้าไปดูว่าวันนี้เขาโพสต์งานเกี่ยวกับอะไรเอ้ยวันนี้เขาโพสต์ขายใช่ไหมอ่ะงั้นเราก็ขายบ้างนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ภาพอะไรที่เหมือนเขาใช้ wording อะไรที่เหมือนเขาเอาเขาเปิดรับตัวแทนเลยเราก็เปิดรับตัวแทนบ้างก็คือทำไปเรื่อยๆสุดท้ายเราจะเป็นเนื้อเดียวกับงาน เราจะคิดงานของเราออกเองนะคะ เวลามีแม่ทัพแม่ทีมเข้ามาติหรือว่ามาชม อันเนี้ยคือให้เราเปิดใจยอมรับเนาะไม่ใช่เขาติเพื่อทำลายนะคะ แต่เป็นการติเพื่อก่อให้เราสร้างสรรค์ให้เราปรับปรุงแล้วก็พัฒนาฝีมือของเราดีดีขึ้นดีขึ้น เมื่อไหร่ที่เรายอมรับข้อนี้ได้ มันจะทำให้เราเติบโตนะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือวันนี้นะคะ ถ้าอยากจะสำเร็จนะจงเป็นคนที่มีความรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เออ ความสำเร็จของเราเราเลือกที่จะรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเอา เอาความสำเร็จของเราไปฝากไว้กับใคร ไปหวังไว้กับใครว่าเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ก็มาช่วยไม่ต้องนะคะ วันนี้รับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีเช็คตัวเองในทุกๆวันของการทำงานด้วยว่า เฮ้ย วันนี้เราโพสต์เป็นยังไงบ้าง เราขายสินค้าแล้ว เฮ้ย ร้านเรามันดูน่าสนใจ เฮ้ย ร้านเรามันดูน่าซื้อไหม เราต้องปรับ เราต้องแก้ เราต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้าง หรือแม้กระทั่งการออกมาไลฟ์วันนี้เราก็เช็คตัวเองได้ว่าวันหลังอะถ้าเกิดเราพูดแบบนี้มันไม่น่าสนใจ เอ้ย วันหลังเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ สำหรับนะคะเทคนิคพี่แอนก็มีมาฝากด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันเนาะลองเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองดูนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองดูพี่แอนเชื่อว่าเราทุกคนเป็นสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือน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 กันเนาะอ่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็มีมาฝากนะคะ ตัวนี้นะคะที่พี่แอนเอามาแชร์ตัวนี้ต้องให้เครดิตครูพี่โอนะคะ เพราะว่าพี่แอนก็ไปเรียนรู้มาจากครูของพี่แอนอีกทีหนึ่งแต่ละว่าพี่แอนก็หยิบยกประเด็นสำคัญสำคัญเอามาสรุปย่อหรือว่ามา short note ให้พวกเราเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ